ธานีและอีกสิบจังหวัดนะคะในพื้นที่ของจัง
ที่หอประชุมไพรพยอมมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี มูลนิธิรักไทย ร่วมกับบริษัทซัมซุงประกันชีวิต จัดกิจกรรมค่ายฮีโร่เทควันโดยุติการรังแกครั้งที่ สี่ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภายใต้โครงการฮีโร่เทควันโดเพื่อยุติการรังแก นำทีมโดย นายยองซอกชเว หรือโค้ชเช และทีมผู้ฝึกสอนจากทีมชาติไทยแนะนำเทคนิคการเล่นกีฬาเทควันโด ซึ่งเป็นกีฬาป้องกันตัวประจำชาติเกาหลี และถูกบรรจุใช้แข่งขันกีฬาในระดับภูมิภาคไปจนถึงระดับโลก ซึ่งการแข่งขันในระดับเหรียญทองโอลิมปิก ก็มีนักกีฬาเทควันโดไทย สร้างชื่อเสียงไว้จำนวนมาก ล่าสุดคือน้องเทนนิส พานิพักษ์ วงศ์พัฒนกิจ ที่สร้างผลงานคว้าเหรียญทองมาครอง ค่ายฮีโร่เทควันโดยุติการรังแกครั้งที่ สี่ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภายใต้โครงการฮีโร่เทควันโดเพื่อยุติการรุนแรงในวันนี้ เป็นความร่วมมือจากหลายภาคส่วน ที่ตระหนักถึงความสำคัญของปัญหาการรังแก ซึ่งส่งผลกระทบต่อการเรียนรู้ของนักเรียน ที่ผ่านมาสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กำหนดนโยบายสำคัญให้สถานศึกษาทุกแห่งดำเนินการตามระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนเพื่อดูแลช่วยเหลือพิทักษ์ปกป้อง และคุ้มครองนักเรียนในทุกมิติ โดยทำงานร่วมกับครูผู้ปกครองและผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้าน นำไปสู่การพัฒนาให้นักเรียนมีพัฒนาการทั้งทางร่างกายจิตใจและสติปัญญา สามารถเรียนจบหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยไม่ออกกลางคัน ขณะที่โค้ชเชหัวหน้าผู้ฝึกสอนนักกีฬาเทควันโดทีมชาติไทยกล่าวว่า การจัดค่ายฮีโร่เทควันโดยุติการรังแกในโรงเรียนครั้งที่ สี่ประจำภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จะมีการต่อยอดเลือกเฟ้นหาตัวนักกีฬาเทควันโดทีมชาติในอนาคตด้วย เพราะสนามภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีเยาวชนที่อยู่ในข่ายที่ตนเองมองไว้ประมาณ สี่ถึงห้า คน ถ้าได้รับการฝึกฝนอย่างต่อเนื่องก็มีโอกาสที่จะได้เข้าร่วมทัพนักกีฬาเทควันโดทีมชาติไทยได้
ครับก็กิจกรรมครั้งนี้ครับเป็นครั้งที่สี่อ่าเป็นกิจกรรมอ่าค่ายฮีโร่ยุติการรังแก หรือเราก็ให้ให้สอนเรื่องอ่า อ่าเรื่องเทควันโดครับให้ฝึกเทควันโดแล้วก็ให้ออกกำลังกายสำหรับนักเรียนหรือนักกีฬาครับเพราะฉะนั้นก็ครั้งนี้ก็เราก็เป็นเป้าหมายก็เป็นก็ทุกคนก็ให้กำลังใจ แล้วก็ทุกคนก็เป็นออกกำลังกายด้วยครับแล้วก็ให้รู้ความรู้เรื่อง ทักษะเรื่องเกี่ยวกับเทควันโดด้วยครับผมก็ส่วนใหญ่ก็เราก็วางแผนปีหนึ่งก็ประมาณห้าภาคครับก็ เราก็ครั้งที่สี่ก็ครั้งนี้ที่ที่อีสานครับจังหวัดอีสานที่ที่ภาคอีสานเราก็เลือกเป็นอุบลราชธานีครับผมก็เพราะว่าผ่านมาก็ผมก็มาเป็นตอนที่อุบลเคยจัดแข่งมหาวิทยาลัยครับก็จัดที่นี่ครับเพราะฉะนั้นก็ อยากให้ อยากให้ ความรู้เป็นเด็กที่อุบลด้วยครับผม ก็จริงๆก็ครั้งนี้ก็เป็นเป็น สองแบบครับ สำหรับเป็นให้ฝึกเรื่องนักเรียนครับนักเรียนก็สน สามารถไม่ค่อยไม่ค่อยรู้ไม่ค่อยเรียนเทควันโดครับเพราะฉะนั้นก็วันนี้ก็ให้ฝึกแล้วก็ให้ฝึกเรื่องระเบียบวินัยแล้วก็ เรื่องเล่นนอนก็เรื่องให้ ออกกำลังกายแล้วก็ เราก็อธิบายเรื่องเป็นตอนนี้ก็ที่โรงเรียนไทยก็มีปัญหาเรื่องรังแกครับเพราะฉะนั้นก็เราก็ให้เสริมก็เป็นวิธีการรังแกด้วยแล้วก็สำหรับนักกีฬาประมาณเกือบเกือบหนึ่งร้อยคนครับ ก็ มาจากเป็นภาคภาคอีสานครับเพราะผมดูว่าก็ หลายคนก็ค่อยค่อยติดเป็น เยาวชนทีมชาติครับเพราะฉะนั้นก็น่าจะเด็ก อุบล ก็อนาคตก็ มีโอกาสเข้ามาทีมชาติแล้วก็มีมีโอกาส ต่อไปก็มีโอกาสเรามีกิจกรรมอะไรก็เราก็จัดที่อุบลต่อไปด้วยครับผม
นายดารัตน์ นุชพันธ์ ประธานเจ้าที่สายงานการตลาดบริษัทซัมซุงประกันชีวิตประเทศไทยจำกัดมหาชนกล่าวว่า เมื่อประเมินผลการจัดค่ายที่ผ่านมาคาดว่า บริษัทจะให้การสนับสนุนค่ายกีฬานี้ต่อไปในปีหน้า เพราะแคมป์ที่ให้เด็กอยู่ร่วมกันให้เกียรติกัน เมื่อออกจากแคมป์ไปอยู่กับคนมากขึ้น รู้จักให้เกียรติกัน การรังแกก็จะลดลง จึงเป็นการแก้ไขปัญหาตั้งแต่ต้นเหตุ ส่งผลให้พวกเขาอยู่ร่วมในสังคมได้ดีขึ้น
ก็โครงการเทควันโดยุติการรังแกนะครับทางซัมซุงประกันชีวิตนะครับ เป็นบริษัทที่ เล็งเห็นนะครับในส่วนของการทำกิจกรรมเพื่อสังคมนะครับปีนี้เนี่ยครับเราใช้เทควันโดนะครับเป็นศาสตร์ของเกาหลีนะครับที่จะมาทำให้น้องๆเนี่ยครับมีสมาธินะครับแล้วก็สามารถอยู่ร่วมกันนะครับโดยสำคัญที่สุดครับการรังแกของเด็กนะครับที่เกิดขึ้นในประเทศเราเนี่ยนะครับมีจำนวนมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราคิดว่าแคมป์เนี่ยครับจะช่วยเด็กก็คืออย่างน้อยที่สุดก็คือการอยู่ร่วมกันนะครับการให้เกียรติกันนะครับหลังจากนี้ที่เขาออกจากแคมป์ไปครับเขาก็จะได้ มีการที่ไปอยู่ร่วมกับคนมากขึ้นนะครับแล้วก็ให้เกียรติกันมากขึ้นการรังแกก็ลดลงนะครับนั้นการแก้ไขปัญหาที่อยู่ตั้งแต่ต้นเหตุเนี่ยน่าจะเป็นสิ่งที่ส่งผลให้เขาอยู่ร่วมในสังคมได้ดีขึ้นแน่ๆครับจากที่เราเคยคุยกับทางสตาฟโค้ชนะครับหรือทางโค้ชเชเนี่ยนะครับทางโค้ชเชก็ทุกครั้งที่มีการจัดแคมป์นะครับก็จะมีการดูนะครับน้องๆบางท่านนะครับที่มีศักยภาพแต่อาจจะไม่พร้อมทางด้านทุนทรัพย์นะครับมีการให้ทุนพิเศษนะครับไม่ว่าจะจากทาง โค้ชเองนะครับทางซัมซุงเราเองนะครับที่มีการให้ทุนพิเศษในการที่จะเข้าค่ายหรือว่าเข้าสู่ทีมชาติไทยได้เลยครับ
ทางด้านนางสาวนิชาโตรักตระกูล ผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนาแหล่งทุน มูลนิธิรักไทยกล่าวว่าจากสถิติความรุนแรงในโรงเรียน มีแนวโน้มสูงขึ้นอย่างมาก การใช้เทควันโดเข้ามาประยุกต์ในการสร้างวินัย ให้รู้จักเคารพสิทธิ์ของผู้อื่น เป็นศาสตร์ที่ดูแล้วเหมือนเข้ากันไม่ได้ แต่สามารถทำได้ เพื่อนำไปสู่การยุติความรุนแรงที่เกิดขึ้นในโรงเรียน เวลานี้จึงเป็นเป้าหมายหลักที่มูลนิธิรักไทยให้ความสำคัญ และดำเนินกิจกรรมแบบนี้มาอย่างต่อเนื่อง
ค่ะ คือในนามของมูลนิธิรักไทยนะคะ จริงๆแล้วการพัฒนาทางด้านการศึกษาค่ะ เป็นหนึ่งในห้าเสาหลักของภารกิจหลักที่เราต้องการทำอยู่แล้ว การที่เรานำในเรื่องของเทควันโดขึ้นมาเนี่ย ในมุมมองของหลายๆท่านเองอาจจะรู้สึกว่าเราอยากจะจัดขึ้นมาเนี่ย อาจจะเน้นทางด้านของกีฬา แต่จริงๆแล้วภายใต้การที่เราจัดขึ้นมาเนี่ย เราอยากทำในเรื่องของการให้เยาวชนเนี่ยมีในเรื่องของตัวระเบียบวินัย เรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญ และที่สำคัญไปกว่านั้นก็คือการที่เราจะต้องเคารพสิทธิ์ของผู้อื่น ถ้าเกิดเราย้อนกลับไปดูแล้วเนี่ย เราเห็นแล้วว่า มันมีจำนวนของผู้ที่ถูกรังแกในโรงเรียนเนี่ยเพิ่มขึ้น ด้วยตัวเลขที่ค่อนข้างน่าเป็นห่วงในประเทศไทย ไม่ใช่แค่ในประเทศไทยที่เดียว มันมีในหลาย ๆ ภาคที่เกิดขึ้นนะคะ ดังนั้นในมูลนิธิรักไทยของเราเองเนี่ยที่เราให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของการศึกษา เราต้องการที่จะประยุกต์โดยการนำกีฬาที่หลาย ๆ ท่านอาจจะรู้สึกว่า ดูไม่เหมือนกับ มันดูไม่น่าเกี่ยวข้องกัน แต่มันสามารถเอามาเกี่ยวข้องกันได้ โดยเน้นไปที่รากฐานของปัญหาให้เด็กเริ่มทำความเข้าใจ และมีความ รู้ว่าการเคารพสิทธิ์ของผู้อื่นนั้นสำคัญขนาดไหน แล้วก็ฝึกการให้ระเบียบวินัยกับเด็กไปในตัวด้วยค่ะ อ่ะถ้าในถ้าเกิดในทางพฤตินัยจริงๆแล้วเนี่ยการเรียนหลักสูตรของการที่เราจัดขึ้นมาเนี่ยจะไม่ได้มีแค่เฉพาะในเรื่องของการ ออกกำลังกาย แต่จริงๆแล้วเนี่ยในหลักสูตรเรายังมีในเรื่องของการสอดแทรก การสอนในเรื่องของการเข้าอกเข้าใจคนด้วย อย่างเช่น ในช่วงแรกของกิจกรรมเนี่ยเราจะเน้นทางด้านจิตวิทยาก่อน สอนให้เด็กรู้ว่าถ้าเกิดเขาทำไปแล้วเนี่ยเขาจะรู้สึกแบบไหน หรือ การทำกิจกรรมที่ทีมรู้สึกว่าสันทนาการละกันของมูลนิธิรักไทยเจ้าหน้าที่ที่เขาเป็นคนจัดขึ้นมาเนี่ย มีในเรื่องของการทำรูป เอ่อรูปแบบของกิจกรรมที่ทำให้เด็กเนี่ย ค่อนข้างเข้าใจได้ง่าย และค่อยไปถึงในส่วนของการใช้เทควันโด เพื่อทำให้เด็กเกิดสมาธิในการเรียน และผลสุดท้ายในการเรียนทุกครั้งอะค่ะก็จะมีการทบทวน ดังนั้นเนี่ยเด็กนอกเหนือจากจะได้ความสนุกในการได้ออกกำลัง เด็กยังได้ในเรื่องของการเริ่มริเริ่มใช้ความคิด แล้วก็นำไปสู่การเปลี่ยนแปลงในชีวิตประจำวัน ถามว่าสิ่งนี้ที่มันเกิดขึ้นแล้วมันมีผลตอบรับอย่างไร ต้องบอกตามตรงว่าจากที่เรามีการทำโครงการยุติการรังแก ก่อนหน้านี้เราอาจจะมีแค่บทเรียนที่เกี่ยวกับเรื่องของการดูแลทางด้านจิตวิทยา อาจจะทำให้เด็กรู้สึกเบื่อหน่าย ดังนั้นการที่มีในเรื่องของเทควันโดเข้ามาเนี่ย ในมุมของเราเองเรารู้สึกว่าน้องทุกคนที่เรียนกลับรู้สึกสนุกสนาน และเข้าใจจริงๆว่าการใช้เทควันโด ก็มีส่วนที่ทำให้น้องเนี่ยสามารถพัฒนาทางด้านสมาธิ และก็มีระเบียบวินัยพร้อมกับเคารพสิทธิของผู้อื่น เราเลยมีโอกาสที่จะนำในส่วนของตัวเทควันโดเนี่ยเข้ามาประยุกต์ใช้กับบทเรียนในปัจจุบันค่ะ
ก็ตอนนี้ไม่ครับ แต่อนาคตอาจ อาจจะ ทำครับ แต่ผมแบบพ แต่ผมจะพยายามที่แบบจะไม่ให้ตัวเองไปรังแกเพื่อน อะไรพวกนี้ครับ เพราะว่าถ้าสมมุติว่าเรารังแกคนอื่น แล้วก็แบบจะตกเป็นเหมือนเป้าสัง เป้าหมายของสังคมอะครับ ก็โดนคนอื่นแบบแชร์กันลงใน Social ว่าเด็กคนนี้เกเรไม่น่าคบหา อะไรพวกนี้ ก็ไม่มีเพื่อนครับ ผมก็แบบ ก็จะไปบอกผู้ปกครอง ผู้ใหญ่ หรือถ้าเขาแบบ พอผมจะไปบอกแล้วเขาแบบมาทำผมคืน ผมก็จะใช้เทควันโดที่ตัวเองเรียนมาทำให้เขาพอบาดเจ็บนิดหน่อยก็ไม่ถึงกับสาหัสตาย อะไรพวกเนี้ยครับ ไม่ได้พิกงพิการ อะไรพวกนี้ครับ คือตอนเนี้ย คือผมตั้งเป้ากับตัวเองแล้วว่าเรียนโอลิมปิกเหรียญเดียวก็พอ แล้วผมก็จะเริ่มขยายแบบ กีฬาขึ้นครับ เพราะว่าถ้าเรียนกีฬาเดียวไปมันก็ มันก็จะสะสมแค่ทักษะอย่างเดียว แล้วก็ต้องแบบรู้เรื่องอย่างอื่นครับ เวลาสมมุติว่าแบบเราไปสมัครงานอะไรพวกเนี้ยครับ เขาอยากได้แบบอย่างงู้นอย่างงี้อะครับ
หนูอยาก หนูอยาก เล่นกีฬานี้ต่อไปแล้วก็หนูจะ เอากีฬาอื่นอย่างเช่นฟุตบอลที่หนูเรียนมาด้วยก็เอามา รวมกันแล้วก็พอ พอแบบเรารู้ทักษะเยอะขึ้นกว่าเดิมแล้วเราสามารถเปิดโรงเรียนรับสอนได้อันนี้ก็คือรายได้เสริมถ้าถ้าเพื่อนถูกรังแกก็จะไปบอกผู้ใหญ่ แล้วถ้าผู้ใหญ่บอกว่าให้พาเพื่อนทั้งสองคนมาหาคุณครูหรือว่าผู้ใหญ่นะคะหนูก็จะ ไปให้เพื่อนสองคนอะ เอามาหาคุณครูแล้ว พอเขาทำรุนแรงขึ้นกว่าเดิมหนูก็จะไปบอกผู้ใหญ่แล้วก็พอเขาจะมาทำร้ายหนูหนูก็ จะใช้ เทควันโดป้องกันตัวนิดนึงค่ะ